สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยนะคะ หวยไทยเนาะเป็นตัวเจาะนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ เผื่อได้รางวัลที่1สิ้นปีเนาะ งวดก่อนนี่ตารางก็แตกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ทั้ง3ตัวตรงแล้วก็2ตัวบนล่างนะคะ960 เป็นที่น่าเสียดายนะคะ ที่แอดไม่ได้แปลงเลขให้นะคะ แต่แอดก็ติ๊กให้อยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นเลขแปลงเนี่ยค่ะ มันชอบเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้กลับหัวให้นะคะ เป็นเด้รอบไหนไม่ได้แปลงหรือว่าไม่ได้กลับหวยให้นี่หวยนี่จะมาตลอดเลยนะคะ แต่รอบไหนที่แบบทั้งแปลงทั้งกลับหัวให้นี่หลุดตลอดเลยเป็นไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรตัวเจาะนะคะ ก็โหเข้ามายาวนานมากนะคะ ก็ตามที่แอดทำให้ดูเนาะนี่แอดก็ทำให้ดูงวดเก่าๆด้วยนะคะ ถ้าเอาแค่ที่แอดทำให้ดูเนาะก็1 2 3 3งวดติดนะคะ แต่ว่าที่ย้อนกลับไปมันก็ โอ้ยาวเดินยาวมาหลายงวดแล้วค่ะ สูตรนี้นะคะ แล้วก็เป็นที่โชคดีของเรานะคะ เราก็ยังได้กันอีกนะคะ งวดนี้ก็ไม่รู้จะหมูหรือจ่านะคะ เพราะถือว่าเอาคร่าวๆเนาะนางเข้ามา3งวดติดนะคะ แต่ที่จริงนางเข้ามาเป็นเกือบ10งวดแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะ ทุกคนบอกจะทุ่มก็ไม่กล้าทุ่มเพราะแอดนี่แหละ <laughs> โอ้ยหวยทุกคนลูกกลมๆอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนค่ะ เล่นพอได้ค่าปลาทูกันนะคะ ทุกคน แอดก็ใส่ไปแล้วค่ะ อย่างละ10ใบนะคะ อย่างละ10ใบ3ตัวด้วยนะคะ ส่วนมากจะเน้น3ตัวนะคะ งวดก่อนนี่มันออกอะไรนะ3ตัว นี่นะคะ อันนี้เป็นให้ดูตัวเก่าก่อนเนาะ ให้ดูสูตรเก่าก่อนนะคะ นี่นางก็เข้าเลยนะคะ ถือว่านางเข้าตำแหน่ง2ตัวนี้มาหลายงวดแล้วนะคะ ทุกคนดูที่แอดย้อนให้ดูนะคะ นี่ อีพวก2งวดนี้ก็คือเข้าตำแหน่งนี้นะคะ นี่เข้าตำแหน่งนี้หมดเลยเนาะ เข้าตำแหน่งที่2กับที่3หมดเลยนะคะ นี่ มางวดนี้ก็เข้าไปอีกนะคะ ใครกลับหัวนี้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ นี่9060นะคะ ส่วนตัวแอดกลับหัวหมดนะคะ แอดแปลงหมดนะคะ นี่ แอดแปลงหมดได้996669นี่ แอดแปลงเอาหมดนะคะ สำหรับแอดชอบแปลงเลขนะคะ คนมันชอบเนาะ ก็คุ้มค่ะ เพราะว่าได้บนล่างนะคะ นี่กลับหัว แล้วก็ถือว่าเป็นตัวเน้นเลยด้วย4คู่นี้นะคะ4คู่นี้ เอ้า งวดเก่าช่างมันค่ะ ผ่านไปเอางวดใหม่มาเลยค่ะ งวดใหม่ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนว่าไปอัดเอาผู้เดียวแล้วว่าสันโอ้แอดก็สิลงคลิปให้พวกเจ้าอยู่ นี่แปลงให้ด้วยนะ รอบนี้กลับหัวกลับหางแทนค่าให้ด้วยนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ พอแทนค่าให้กลับหัวกลับหางให้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะก็ขอให้รอดปลอดภัยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้มันเข้ามาหลายงวดติดมากนะคะ เอาคร่าวๆเลยนะคะ3งวดติดเนาะ ทุกคนก็พิจารณากันดูนะคะ นี่แอดก็วงกลมตำแหน่งนี้ให้นะคะ ส่วนตัวแอดรู้สึกชอบตำแหน่งที่1มากกว่านะคะ ส่วนตัวแอดไปหมดนะคะ แล้วก็กลับหัว หมดนะคะ เอามาดูกันนะคะ ตัวเด่นเนาะ3 4 5แอดเอาตัวเด่นสูตรนั้นนะคะ วิ่งรูดให้3 4ให้2ตัวนะคะ วิ่งรูดให้2ตัว ตัวเจาะ 93 94 95 ใครจะ6กดกลับหัวเป็น 63 64 65 ก็พิจารณากันดูนะคะ 03 04 05 13 14 15 ถ้าชอบนะคะ ถ้าชอบก็ไปจัดไว้เลยทุกคน เพราะว่า หวยมันจะเต็มมันจะอั้นนะคะ ถ้าเราซื้อไวแล้วก็มีโอกาสได้ไวนะคะ หรือว่าถูกชะตาตัวไหนค่ะ ไปหยิบจับไว้เลยนะคะ สักอย่างละใบเนาะเผื่อฟุกได้3ตัวตรง เผื่อฟุกแตกนะคะ12ล้าน6ล้านใครจะรู้เราเฮ้ย เนาะดวงคนเรามันมีช่วงขึ้นช่วงลงฟุกมาทำไงนะคะ มันก็น่าลงทุนอยู่เด้อย่างละใบ2ใบดวงคนเราค่ะทุกคน บทจะเข้ามันก็เข้าหมดเลยค่ะ ช่วงดวงขึ้นนะคะ 9614 นะคะ 9614035 นะคะ 9614035 นะคะ 901 905 941 945 301 305 341 345 แอดยังไม่รู้เลยนะคะว่าหวยออกวันอะไรนะคะ วันที่1ธันวาแอดยังไม่รู้ว่าเป็นวันอะไรนะคะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีตัวเด่น เป็นเลขเด่นกำลังวันของมันอยู่ค่ะ แอดไม่รู้ว่าเป็นวันอะไร คือพูดตรงๆเลยยังไม่ได้หาข้อมูลเลยค่ะหวยออกวันอะไรนะคะแอดก็ทำตามสูตรให้ก่อนนะคะ ลงให้ไวค่ะเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะเอาไปจัดนะคะ จะเอาไปหยิบจับ เผื่อได้12ล้านกันเนาะเอาไปพิจารณากันดูนะคะอันนี้แอดแทนค่าให้นะคะ9เท่ากับ6 0เท่ากับ1นะคะ ก็จะเป็น940ด้วยนะคะ341ก็เป็น340ด้วย315ก็เป็น305ด้วยนะคะ305เป็น315ด้วยสวยจังตัวนี้ รู้สึกถูกชะตานะคะถูกชะตาด้วยก็ขอให้มันอยู่ในสูตรเรานะคะขอถ้ามันเป็นตัวแปลงก็ขออย่าให้แปลงเป็นตัวอื่นนะคะขอให้มันแปลงอยู่ในสูตรของเราอย่างเช่น40มันจะมาเป็น41อย่างนี้อีกรอบหรือเปล่านะคะ50จะมาเป็น51อีกรอบอย่างนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่าหวยจับได้ตัวเดิมเลยนะคะ ถือว่าหวยจับได้ตัวเดิมเพียงแต่ขยับมาข้างหน้านะคะสวย เพราะว่างวดก่อนแอดก็วิ่ง3นะคะวิ่ง3วิ่ง3ตายหรือมันจะตามตูดมางวดนี้บ่วะ ช่วงนี้เลขวิ่งหลุดนะคะเดี๋ยวต้องหาสูตรเลขวิ่งแม่นๆแล้ว พอได้หลุดแล้วหลุดยาวเลยค่ะทุกคนสูตรอะเป็นจังเลยพอได้เข้าก็เข้าดีดีเนาะ เอาทุกคนเอาไปพิจารณากันดูเด้อ93แต่ว่าทุกคนสังเกตไหม แอดว่าปีนี้12นะที่มาแรงค่ะทุกคนมันไม่ใช่เริ่มมันเริ่มจะไม่ใช่690และ6ไอ้6นี่ก็มาแรงอยู่นะคะแต่ถ้าทุกคนสังเกตย้อนหลังขึ้นไปนะคะทุกคนจะเห็น1เห็น2ติดมาเกือบทุกงวดเลยนะคะ ทุกคนสังเกตแอดว่า12นี่มาแรงมากนะคะ ทุกคนจะเห็นเลยนะคะเดี๋ยวแอดจะทำเลขพอเลขดับนะแอดจะย้อนให้ดูค่ะทุกคน แอดว่า12นี่มาทุกงวดเลยนะคะปีนี้เอาจริงๆนี่ ตัวที่เงียบๆแซงเพื่อนนี่เงียบๆแต่กินเรียบทุกงวดนี่มันเป็น12นะทุกคน12ติดมาเกือบทุกงวดค่ะ ไม่เชื่อย้อนดูโลด โอ้แอดก็มีสถิติสมุดสถิติหวยอยู่นะคะแต่ไม่กล้าให้ดูค่ะ มุนอับหับอยู่ <laughs> เขียนไม่รู้เรื่องค่ะ รู้แค่ตัวเองคนเดียวนะคะเอาไปพิจารณากันดูนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ แอดก็ลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะอะไรก็ได้แต่ขออย่ามา3 4หรือว่า4 5นะคะ กลัวมันเป็น3 4อย่างเงี้ยโอ้ตายได้เฮา เอ้า ก็อย่างว่าเนาะลูกกลมๆวัดดวงกันไปค่ะดวงเฮงก็เฮงดวงปังก็ปังนี่นะคะ ตัวย้ำตัวเน้นเราก็ยังอยู่ที่4ตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะคะ4ตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะคะนี่ ทุกคนบอก41ตัดออกได้ไหมโอ้ยหวยตัวเก่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะทุกคนสูตรมันมาอย่างนี้นะคะแอดก็ทำให้เต็มไม่เต็มหน่วยให้ดูเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะไปจริงๆแล้วล่ะค่ะ วันนี้แอดทอดปลาร้าปลาเค็มปลาร้าเขาเรียกปลาร้าบอกของดีประจันตคาม เมื่อวานแฟนไปนครนายกมาค่ะของดีประจันตคาม จะฝากกลับอุบลนะคะซื้อมาเพียบเลย จะฝากกลับบ้านแม่ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ